รายงานผลการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่สอง สิบเอกสุพีโสทะ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลทรายทองวัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง ดำเนินการบริหารจัดการด้านวิชาการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่ในช่วงสถานการณ์โรคระบาด โดยยึดหลักเฝ้าระวัง หก มาตรการป้องกันและ เจ็ด มาตรการเสริม ร่วมจัดทำแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา เฝ้าระวังโรคระบาดในช่วงวัยเรียน มีมาตรการเพื่อป้องกันด้านความปลอดภัยของนักเรียนและครู มีการจัดการความปลอดภัยในคุณภาพชีวิต การเดินทางและการจัดภาพสิ่งแวดล้อมในบรรยากาศโดยรวมของโรงเรียน ให้มีความสะดวกปลอดภัย ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน เฝ้าระวังเรื่องการรับประทานอาหารและความสะอาด เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียนมีความปลอดภัย โดยการประสานงานของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน อสม แพทย์ พยาบาล และผู้นำในชุมชนที่เป็นเครือข่ายการติดต่อสื่อสารทุกด้านอย่างเข้มแข็ง ส่งผลให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลทรายทองวัฒนา ปลอดจากภัยต่างๆ ด้วยความสามัคคีและความมีส่วนร่วมเป็นอย่างดี สอง นโยบายด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นสมรรถนะหลักของนักเรียน โดยส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย และให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง ยึดนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่ตามแนวทาง สี่ เอส พร้อมส่งเสริมให้ครูนำทักษะด้านเทคโนโลยีมาจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน มีโครงการสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเช่น โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนอนุบาลทรายทองวัฒนา โครงการพัฒนาระบบนิเทศ โครงการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โครงการวิจัยส่งเสริมงานวิจัย โครงการส่งเสริมแหล่งเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดหาสื่อเพื่อการศึกษา โครงการหนึ่งกีฬาหนึ่งอาชีพหนึ่งดนตรี โครงการค่ายวิชาการ ทั้งนี้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษานำไปสู่ความสำเร็จที่มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ครูได้รับการอบรมอย่างทั่วถึง สาม นโยบายด้านการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศนักเรียนรายบุคคล เฝ้าระวังติดตามนักเรียนตกหล่นออกกลางคัน ตามโครงการอาสาสมัครการศึกษาประจำหมู่บ้าน อกสม ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนทุกช่วงวัยที่รับผิดชอบเข้าสู่ระบบการศึกษาทุกคน นักเรียนทุกคนได้รับการติดตามในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง มีการออกเยี่ยมบ้าน ดูแลการรับประทานอาหารเสริมนมและอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ สี่ นโยบายด้านการพัฒนาทักษะอาชีพและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเรียนที่หนึ่งที่ผ่านมา ทางโรงเรียนได้รับงบสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง และองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ในการสนับสนุนงบประมาณในด้านการเรียนการสอน ด้านสื่อวิทยาการคำนวณ ในการจัดการเรียนการสอน และได้ส่งเสริมทักษะการเรียน อีกทั้งครูส่งเสริมการสอนทักษะอาชีพ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการดำรงชีวิตบนพื้นฐานของความพอเพียง ห้า นโยบายด้านการส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา มุ่งส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีขวัญกำลังใจ ยกย่องเชิดชูเกียรติ ความก้าวหน้างานในอาชีพ จัดภารกิจให้ครอบคลุม การวางแผนอัตรากำลัง ตลอดจนวินัยการรักษาวินัย เร่งรัดพัฒนาครูให้เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง มีความเรียนรู้ ความสามารถในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม มาตรฐานวิชาชีพ และมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ มีการทำงานเชิงรุกอย่างมีระบบแบบแผน มีเป้าหมายและตรวจสอบได้ มีการสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน สนับสนุนการศึกษาต่อ และส่งเสริมการพัฒนาวิทยาฐานะของครูให้สูงขึ้น หก นโยบายด้านการพัฒนาระบบการทำงานและเทคโนโลยีในโรงเรียน เร่งรัดพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับเศรษฐกิจ สังคม และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป ให้มีคุณภาพมาตรฐาน ใช้ข้อมูลสารสนเทศในการตัดสินใจ การบริหารยุคใหม่ต้องตัดสินใจโดยอาศัยข้อมูลสารสนเทศมากกว่าสามัญสำนึก หากมีข้อมูลมากกว่าจะได้เปรียบในเชิงทางเลือก โดยพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศให้มีประสิทธิภาพ พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการจัดการศึกษา ซึ่งครูและบุคลากรต้องเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และศรัทธา เพื่อนำมาปฏิบัติได้อย่างชัดเจน ผลงานที่ประสบความสำเร็จและการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนได้รับการสนับสนุนในด้านสื่อการเรียนการสอนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และงบซ่อมแซมอาคารเรียนอาคารประกอบ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง ในด้านต่างๆ เพื่อส่งเสริมสร้างบรรยากาศในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม และมีความสะดวก สะอาด และปลอดภัย ผลสำเร็จด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนได้เข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรม นักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด มหกรรมยนต์วิถีถิ่นทรายทอง โดยได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง จำนวน สิบสอง รายการ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง แปด รายการ รองชนะเลิศอันดับสองเหรียญทอง สาม รายการ และรองชนะเลิศอันดับสามเหรียญเงิน สาม รายการ เป็นตัวแทนแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษาต่อไป